คือเขาบอกว่า เนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะทำยังไง ใช่ไหม
อ่ะเอ้ย
เขาผมก็บอกเหตุการณ์อะไรเขาบอกว่า เหตุการณ์ที่ว่า แบบ มีคนแบบคนที่เราแบบว่า สัตว์
ฮัลโหลครับ
โอเคที่นี่คืออะไรวะมึงชอบเขาใช่ไหม
คือมันโอเคก็คือโอเคอะ
แล้วมารีล่ะ
มารีก็อยู่นี่ไงไม่เห็นไงถามพี่อะไรเนี่ย ถามไม่ได้เรื่อง
ปกติมึงไม่เคยด่ากูเหี้ยนะเว้ย
119
พี่ในตัวพี่มีแล้ว
ไอ้คุณมาช่วยโพเลยพูดมากเครียดเริ่มโมโหแล้ว
รถซิ่งอย่างเงี้ยแหละ
มึงนี่มันหาแต่เรื่องนะ
เบรกยาก
อันนี้กดครั้งเดียวหรือว่ามันกด auto เลยครับ
ตัว
ครับ
โอ้ยเฮีย auto นี่ทั้งวันก็ได้เฮีย กูจะกดให้หลับเลยสัตว์
เอ้ย ช่วยดูนะครับใครไม่มาเนี่ยช่วยดูก่อนนะครับใครอู้
ที่เราห่างกันอย่างนี้
auto กดไงวะ
กดทีเดียวพี่กดทีเดียว
AUTO ลอง slash ดู
เออ
3378
แต่ถ้ามึงจะเอาเป็น automatic ก็ต้อง AUTOMATIC มันจะเป็น automatic
อันนี้ก็ถูกจริง
ไอเฉินเนี่ยกูกด whisper อยู่เนี่ยกูถามมึงเนี่ยแล้วมันรีทำไง
อย่าหาเรื่องนะ
66
อะไรวะ
เหี้ยนะเสียงยังดังเลย
เออ
พี่เฉินเลขอะไรครับ
หาแต่เรื่องไอ้เหี้ย
พี่เฉินเลขอะไร
เลข119ครับ
เกมยืนทำอะไรเนี่ย
เออไอ้เกียร์ยืนทำเหี้ยอะไร แล้วก็ไปพูดไอ้สัตว์ใจหลงไปทักเนี่ย
79
ไม้ที่กูให้ไปอ่ะ
ผมแค่ยืนเฉยๆมึงก็เออเนาะ
ในตู้
auto อะทำไง
ไม่ได้ไปให้เขาหรอ
ไม่ auto อยู่แล้ว
ในตู้
ไอ้เหี้ย
ยืนกดให้ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ทีเดียว พิมพ์แล้วก็บอกดิเออ
ในตู้
เยี่ยมกันไม่ทำอะไรจริง
แต่ก่อนเคยทำเนี่ยเกียร์แต่ก่อนเคยทำเนี่ย
ใครไม่อยากเดินบอกเลขนะ
ขอทองหน่อยครับ เลข50ว่าง20โล
ซันไปเอาทองมาหน่อยเลข6เลข6ซันเลข6
เสียงอะไรมาตอบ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 
ทำงานแกงกี่ชั่วโมงไว้หลงเพื่อน
57
ชั่วโมงเดียว
บางขยันจังกับบัง
ดึกแล้วมันดึกแล้วมันดึกแล้วชั่วโมงเดียวพอ
จะทำเยอะเลยเดี๋ยวพี่เฉินเขาต้องไปหาสาวอีกไปดีกีตาร์โชว์สาวเห็นโพสทวิตเตอร์อยู่
ไอเปรมนั่นจะแขวนทำไมวะ
แล้วมึงจะแซะทำไมวะ
เออพวกกันทางนั้นเลยอ่ะ
เขาก็แค่ถ่ายรูป
พี่โอ้โห
เราว่าก็
ยังเดือดคิวโคตรเดือดพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่หลอมทองน้องมาเลย
ไปครับ
ถ้ารูปถือกีตาร์ไปตรงไหนวะ
ถูก
นี่คือทองต้องกินไปใครนะครับ
ถ้าไม่ชอบกันก็บอกอย่างนี้ไว้เฟรมอย่ามาใส่ความ
พี่มันต้องกดตอนไหนนะ
ก็ตอนเราจะเตรียมอะ
เบลอย่ามาแซะมาแขวะพี่เลยน้อง
ใครไม่อยากเดินบอกเรียกเลยนะครับเดี๋ยวเอาทองใส่ให้
พี่ก็คนเดินดีกินข้าวแกงธรรมดาแหละ
ไอ้หนึ่ง
ใครวะทำไมมันดูน้อยๆวะเฮ้ย
155 155ไอ้ซัน155
ก่อนออกเอ้ยมันไม่ถึง20คนนะเนี่ยไปไหนกันหมดอ่ะ
ใครมีทองกิฟมาเลยครับ
ชื่อสิใครไม่อยู่อ่ะ
34ครับ
ผมอยู่
เก็บแล้ว
บิลลี่ไปไหนบิลลี่
เฉิน
ไอ้ซันสมมติถ้าพี่กดกีฟแล้วคุกเข่าไว้ได้วะ
วันนี้เข้าไป
ได้ครับพี่มัน
พี่เฉิน
ไปด้วยกิฟไปด้วยได้ครับ
สันส้มเลขอะไรสันส้ม
นี่ผมมีอะไรอยากคุยกับพี่ด้วย
อะไรวะ
สันส้มเลขอะไร
จริง
34
ได้
34
แบบ
ตันแล้วตันแล้ว
แค่เราอ่ะมีแค่เราอ่ะ
เออ
exclusive เหรอ
เออ exclusive พี่เชี่ย
เหรอ
ที่เชี่ยเลยเหรอเสียงที่เชี่ย
เอาจริงเชี่ยอย่างเงี้ย
เชี่ยเหรอซีวะ
ว่าตี
58 58สันส้ม
เฮ้ยทำเต็มตัวแล้ววะ
ไอ้สันแดง58 58 58
เรียกอะไรสันส้ม
เลขหกเลขหกเพื่อนไอ้เลขหก
เนี่ยมันคุกเข่าไม่ได้ซัน
193
พี่เฉินเร็วๆดิเนี่ย
ได้50ซันได้50
เออ
193
ไอ้ซันไอ้ซันลองเขาเอาปล้นไม่ได้อย่า
ที่ตำรวจมาพี่
เดี๋ยวตำรวจมาตำรวจมา
ไหนอะเกียร์
นี่พี่ยืนอย่างเดียวเดี๋ยวผมเอามาใส่ให้พี่ยืนเฉยมันก็ได้เยอะแล้ว300แท่งก็
พี่เฉิน
ว่าไป
พี่ไปคุยกับคนชื่อส้มส้มอ่ะ
มึงรู้ได้ไง
อะ
มึงรู้ได้ไง
ก็เนี่ยพวกน้องๆมันแซวพี่แต่ว่าวันนั้นนะผมอะไอ้เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนวะ
เมื่อวานเซิน
เออนั่นแหละสักวันหนึ่งแหละที่ผมเข้ามาแบบเจอเขาอะที่แบบพวกพี่ผมเข้าช้าอ๋อที่ประชุมมันประชุมอะที่ไอ้เผือกออกอะที่พี่มาบอกไอ้เผือกออกอะวันนั้นอะนั่นแหละแล้วผมมาช้าจำได้ไหม
จำได้
เออนั่นแหละแล้วผมเจอเขายืนอยู่กับไอ้ที่แจ็คมันจีบอยู่ชื่ออะไรวะ
พะแนงอ๋อไม่ใช่โนล่า
เออนั่นแหละไอ้ผู้หญิงอีกคนนึงอะ
ลวนมาได้หน้าอี
นั่นแหละเขามาปรึกษาผมไป
ปรึกษาว่าอะไร
เอ๊ะอยากรู้
เอาดี
จริงจริงเขาปรึกษาผมจริง
เอาปรึกษาว่าอะไร
จริงไม่โม้ไม่โม้เขาปรึกษาว่าแบบว่า
ไม่อย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งดีเมื่อกี้พูดแบบสมรักเดี๋ยไม่ได้โม้เราไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
เออ
เออ
อะไรยังไงอะ
คือเขาบอกเขาไม่พูดชื่อนะผมเพิ่งมาปฏิปต่อได้อะเข้าใจปะผมก็เลยเอ้ยพี่นี่หว่าไอ้สัตว์
ยังไงวะ
คือเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะทำยังไงใช่ไหม
อ่ะเอ้ย
เขาผมก็บอกเหตุการณ์อะไรเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่ว่าแบบมีคนแบบคนที่เราแบบว่าสัตว์
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอ๋อคุณพีอาร์ป่ะครับไม่เป็นไรครับเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ครับ ต่อ
อ่ะ เขาเหมือนบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติมีเหตุการณ์คนที่เราแบบคุยคุยด้วยอยู่อะไรเงี้ย ใช่ไหม
อ่าอ่า
แบบหลอกเราแบบแกล้งทำเป็นเอ๋ออะ
เออ
จะแล้วแบบพอเรามารู้ความจริงอ่ะเขาก็อยู่ดีก็กลับมาแบบดีเลยแบบเป็นแบบเหมือนเดิมเลยงงแบบงงอ่ะ
อ่า
คือแบบตอนแรกก็เอ๋อแล้วสักพักก็อยู่ดีก็เหมือนเดิมจำได้ทุกอย่าง แบบต้องรู้สึกยังไง
อ่าฮะ
อ่ะผมอันนั้นผมตอนนั้นผมก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ่าแล้วไง
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของพี่
แล้ว
ผมก็พูดไปเลยว่า เออ ก็เขาคงเรียกร้องความสนใจมั้งแล้วพี่ไปแกล้งเอ๋อตอนไหนวะ
กูไม่ได้เป็นคนแกล้งเอ๋อไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามมันแกล้งเอ๋อ แต่กูจับได้ว่ามันแกล้งเอ๋อ
อ๋อคือพี่สองอันนี้คือรักสามเศร้าเราสามคนเหรอ
มันก็ไม่ถึงขั้นนั้น
โอ้มาถึงขนาดพี่ เขาบอกว่าเนี่ยเราต้องทำไงผมก็บอกไปเลยว่าเขาคงเรียกร้องความสนใจมั้ง อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ถามว่าเราอะต้องทำตามความรู้สึกตัวเองอย่าใช้คำว่าสงสารอ่ะ
อ่าฮะ
มาเพื่ออยู่กับคนคนหนึ่งเพราะว่ามันจะไม่มีความสุขสุดท้ายไม่ชอบหรือไม่มีความสุขมันสุดท้ายเราก็ต้องไปอยู่ดี
อ่า
เฮ้ยผมโคตรเท่เลยปะ
เทสัตว์
ไอ้เหี้ย ผมก็ไม่รู้อะเนาะ
แล้วหรือว่าเมื่อกี้เขาว่าไงนะขออีกทีเมื่อกี้เขาว่าไงนะขออีกทีดิ
แค่จะดีได้เละเลย ใช่แล้วผมก็บอกว่าแล้วรู้สึกยังไงเขาบอกว่า
อ่า
เออก็รู้สึกกับ พี่ด้วย อ่ะผมก็นึกว่าเป็นพี่พี่ก็แกล้งเออผมไม่รู้ว่าไอ้แกล้งเออคืออีกคนหนึ่ง
เออ
งงวะ นั่นแหละแล้วเขาก็เหมือนแบบว่า
ยังไง
สับสนอยู่อะว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ไอสัตว์มันคือยีไหนวะสวยชิบหายกูแทงแม่งซะ
อ่าฮะ นี่ไปเอาหน่ะน้องพี่ขอ
แม่เขาก็เหมือนบอกว่าแบบว่า ก็ยังอยากให้โอกาสอีกคนนึงด้วยไอคนที่เอออะ
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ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 
ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็กับพี่เขาก็แบบรู้สึกว่าเออพี่อยู่ในช่วงที่แบบว่าเขาแย่ที่สุดด้วยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแหละประมาณนี้
แต่เขาไม่ได้บอกเขาจะเลือกใครใช่ไหมเขาแค่บอกเขาดูดูอยู่เนี่ยเหรอ
เออเขาไม่ได้บอกใช่ใช่ ไม่ได้บอกผมตอนนั้นพี่มาพอดีมั้ง
โอเครู้เรื่อง มึงลองสืบให้กูเลยดิ
ครับผม
ไว้ลองแกล้งไว้ลองเออไว้มึงลองแกล้งแกล้งแบบเฮ้ยเฮ้ยแล้วเรื่องที่เคยปรึกษาเป็นไงบ้างอะอะไรเงี้ยแกล้งเหมือนไม่รู้อะ
อ่ะผมเหรอ โอเคโอเค
เออเออกันนะ
เพราะผมไม่รู้ชื่อเลยแต่ละคนอะไม่รู้เลยคือไม่รู้จริงๆอ่ะ
เออดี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  ทีนี้มึงรู้แล้วมึงก็ช่วยสืบให้กูด้วย
อ่ะ โอเคแล้วไม่ผมเพิ่งมาปฏิปต่อได้ไงตอนนั้นผมว่าเออไม่มีอะไรหรอกมั้งคงไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับเรา ว่าแต่เป็นปฏิปต่อได้เนี่ย
ก็ดีก็ดีอย่างน้อยกูได้รู้ข่าวบ้างก็ยังดี
อ่ะ
ถือว่าดี
แล้วพี่ไปเป็นชู้เขาเนี่ยนะเป็นตัวเลือกอะนะ
อย่าใช้คำว่าชู้
ถุย เป็นตัวเลือก
แล้วก็อย่าใช้คำว่าตัวเลือกด้วย
ตัวเลือก
พี่แค่อยู่
ตัวเลือกยังไง
พี่แค่อยู่ในเวลาที่เขาต้องการใคร
โอ้
ไม่รวมให้คนคนเดียวเลยรวมให้คนคนเดียวเลย
34
ใครมีอ่ะ
เลขอะไรตอน
ให้กูได้เลข8
34ครับ34
อะไรนะ
เวลา
ก่อน
อันนี้กูนึกว่ามึงทำเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เฉิน
กำลังจะเสร็จแล้วก็ดึง
ใครมีทองในตัวเลข34ครับ
ไปที่ตู้ใช่ไหมพี่
ไปตู้เลยครับเอาให้เอาแดงเอาใส่รถเลยครับ
จะลองเปล่าเนี่ย
เกียร์มันเหมือนกับว่า มึงว่าเรื่องส้มๆนี่กูดูเหมือนตัวเลือกหรอวะ
นี่แบบไม่เข้าข้างใครนะ
เออ
ไม่เข้าข้างมึงเลยนะ
อ่ะฮะ
ตัวเลือกดิว่าเขามีพะแนงกับมึงอ่ะ ก็คือตอนเนี้ยถ้าเขายังคุยอยู่กับไอ้พะแนงแสดงว่าเขาให้โอกาสพะแนงไหม
แต่เขาก็บอกกูทุกเรื่องนะเว้ย
ก็นั่นแหละมันก็ยังเป็นตัวเลือกอยู่ไง
แต่เขาก็พูดว่าเขารู้สึกดีกับกูด้วย
เอ้ยเฮียแล้วแต่ไอ้สัตว์
แจ็คจิมิชน
เขาบอกว่าเขาอยากได้ยินเสียงกูด้วยนะเว้ย
เออเอาเลยเพื่อน
ไม่เคยอย่างนี้คือกูเป็นตัวเลือกเหรอวะ
ไม่ใช่หรอก
พี่ไม่ใช่ตัวเลือก
ใช่ปะ
ไปไปแวน
แต่มึงก็ต้องลุยเว้ยว่าเพื่อน
ก็ถูกของมึง
ความรักอ่ะถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะมันสวยงามเสมอเว้ยเพื่อนรัก
น่าเป็นตูนพูดนี่
ใช่พี่ตูนพูดไงไม่ได้พูดไงสัก
ตอนนี้พี่เป็นตัวเลือกแต่อนาคตเขาต้องเลือกพี่
ถูก
แค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวมึงเล่นแม่งด้วยไอ้เหี้ยน่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นน้อง
And how careless we Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.